วัวตัวใหญ่มาก
โอ้เนี่ยมันเปลี่ยนสีเลยตามสีไฟเลยอ่ะพี่ปลื้มโอ้พี่ปลื้มเช็ดพื้นสะอาดเลยอ่ะเออ เต่าทะเล เออเขาทำความสะอาดพื้นอ่ะพี่ปลื้มดูดิ
คนนี้เลยเหรอ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่ปลื้มอยู่ที่ไหนครับ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล ที่พี่ปลื้มเคยมาแล้วใช่ไหม วันนี้พี่ปลื้มอยากมาอีกใช่ไหมครับ มาดูอะไรครับ วันนี้ก็มีนางโชคนางโปรดมาด้วยพี่ปลื้มอยากดูอะไรครับ ดูปลาเหรอครับ ปลาอมไข่ครีบยาวอ่ะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าพี่ปลื้ม ที่นี่ปลาอะไรครับ
ไม่มีป่า
ไม่มีหรอมันเป็นนี่ไงมันปิงทะเลหรือเปล่า
ไหน
นี่ไงดำๆอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วมาดูฝั่งนี้เนี่ยถึงจะเห็น
เจ้าปลาอมไข่
นี่ไง นะ ไหน
ปลาอมไข่
ปลาอมไข่เหรอพี่ปลื้มจำได้เหรอ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาอะไรพี่ปลื้ม
โอ้ปลา ปลา
ไหนปลาปักเป้าจริงๆด้วย
ปลาปักเป้า
ใช่ปลาปักเป้านะครับ อะไรปลาอะไร
ปลาไม่รู้
ปลาขี้ตัง ปลาอะไรอ่ะเหมือนปลาดุกเลยดูดิ สวยมาก ดูเขากำลัง ว่ายน้ำเป็นเกาะเป็นกลุ่มเลยนะเพื่อนๆ แมงกะพรุนเต็มเลยครับ
วัวตัวใหญ่มาก
โอ้เนี่ยมันเปลี่ยนสีเลยตามสีไฟเลยอ่ะพี่ปลื้ม ปลาการ์ตูนเหรอโอ้สวยมาก โอ้ ปลากำลังหน้างอน โอ้ปลามันตัวสีขาวไหม มันลืมตาอยู่เนาะ มันน่าดุมากเลยอ่ะ ดูไหม
เนี่ยมันมุดอยู่
นั่นน่ะมันนอนอยู่ตรงนั่นไงพี่ปลื้มเห็นไหม
ปลาอะไรอ่ะ
มานะเฮ้ยตัวอะไรโผล่ขึ้นมาน่ะเห็นไหม ปลาอะไรน่ะ
ปลาไหล
ปลาไหลตัวเล็กเหรอ
ปลาไหลตัวเล็ก
นี่เอามาน้ำ มาน้ำมาน้ำมาน้ำ
อ๋อนะ
โอ้เด็กๆกำลังสนุกเลยเหยียบ แมงกะพรุนนะพี่ปลื้มดูแมงกะพรุน แมงกะพรุนอยู่ที่พื้น <laughs> ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะพี่ปลื้ม ปลาป่ะ โอ้ยปลาวาฬ ปลาวาฬ ปลาวาฬ เอ้ย เด็ก โอ้เด็กๆเล่นน้ำใหญ่เลย <laughs> โอ้เด็กๆเล่นน้ำทะเล ดูดูน้องโปรดพี่ปลื้มเนี่ยน้องโชคด้วย โอ้ยลูกปลาวานมาพี่ปลื้มปลาวานมาเนี่ยเนี่ยปลาวานปลาวานนี่ไง เออปลาฉลาม ปลาฉลามมา ปลาฉลามมาเออ โอ้พี่ปลื้มเช็ดพื้นสะอาดเลยอ่ะเออ ฉลามมันงับใช่ไหม เต่าทะเล เออ โอ้นั่นเจ้า อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยโอ้เต่ามาแล้วเต่าเต่าเต่า เออพี่ปลื้ม พี่ปลื้มขี่เต่าครับเพื่อนๆ ไป พอแล้วพอแล้วเด็กๆไปตรงอื่นกันบ้างดีกว่าโอ้ปลากระเบนปลากระเบน ปลากระเบนตัวใหญ่ ปลากระเบนตัวใหญ่ไปแล้วเพื่อนๆโอ้นี่คือจุดมุมที่มองโอ้ปลาเก๋ายักษ์มาแล้ว เขาทำความสะอาดพื้นอ่ะพี่ปื้มดูดิ โอ้ดูดู ปลามันตกใจอ่ะ นี่เขาเอาอะไรมาเนี่ยพี่ปื้มเห็นไหมเนี่ยเป็นตะแกรงเลยอ่ะ โอ้ปลาเก๋ามันมาทำอะไรเขาจะให้อาหารมันหรือเปล่า แล้ว ว้าว นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ให้เด็กๆมานะดูปลานะ ปลาการ์ตูนเต็มเลยพี่ปื้มนี่มันซ่อนอยู่ในปะการังเห็นไหม ดูปิงทะเลดิพี่ปื้มใช่ปิงทะเลไหมน่ะมันนอนอยู่ข้างล่าง โอ้เนี่ย ปลามันดูเชื่องเนาะ มันไม่ค่อยหนีคนเออมันตกใจแล้วจะเอามือไปจุ่ม อย่าให้มันตกใจดินะเห็นไหมสวยมาก เฮ้ยพี่ปื้มอย่าแกล้ง เดี๋ยวปลามันตายเอานะ เนี่ยปลาสีน้ำเงินด้วยพี่ปื้มปลาตัวชื่อปลาอะไรไม่รู้อ่ะ อืม ปื้มไม่จับไม่จับลูก นี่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 หมู โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ขอพี่ปื้มไปเที่ยวทะเลต่อใช่ไหมครับบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ